brainwave
brainwave
brainwave ทีวี
ครับ สวัสดีครับ มาพบกับบูม brainwave ในช่อง brainwave TV นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์แบบมีขั้วเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็วิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการเลือกดูขั้วมันคืออะไรนะครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยเราไปดูวงจรไฟฟ้ากันก่อนคำว่าอุปกรณ์มีขั้วคืออะไร หมายความว่าอุปกรณ์มันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ไม่สามารถต่อสลับกันได้นะครับผมตัวนี้ ซึ่งถ้าต่อสลับกันเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้หรือว่าไม่ติดนั่นเองครับอยู่ที่อุปกรณ์เช่นถ้าเป็น diode เนี่ยมันก็จะไม่ติดแต่ถ้าเป็นพวก C นะเราต่อผิดขั้วมันก็จะเกิดความเสียหายขึ้นได้เลยนะครับมาดูก่อนวิธีอย่างแรกเลยคือเราจะดูขั้วบวกขั้วลบมันกันยังไงนะครับลองดูจากวงจรในรูปนะครับก็มาจากวิกิพีเดียเนาะตัวนี้เป็นวงจร led ธรรมดา ลองสังเกตว่าจากบวกนะครับผมรันขึ้นไปเราลากเส้นตามขึ้นไปนะครับตัวนี้ปึ๊บ เจอ led แปลว่า led เนี่ยเขาได้เขียนว่าขั้ว anode หรือว่าขั้วบวกนั่นเองนะครับผมถ้าไอ้ขั้วบวกของเราเนี่ย ถ้าไฟบวกของเราเนี่ยวิ่งไปเจอขาไหนก่อนขานั้นเป็นขาบวกครับถ้าเจอขาไหนทีหลังเช่นถ้ามันผ่าน led ไปแล้วขานี้จะเป็นขาลบครับนี่คือทริคเล็กๆในการดูอุปกรณ์นะครับผมว่า มันเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับ ครับผมเรามาดูกันนะครับอุปกรณ์ตัวแรกที่มีขั้วของเราก็คือ capacitor นั่นเองตัวนี้ เราลองใส่เข้าไปดูก็จะสังเกตว่าตัวมันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ วิธีการดูขั้วที่ง่ายที่สุดเลยก็คืออย่างแรกเราสามารถดูได้นะครับว่าขายาวเนี้ยคือขาบวก แล้วก็ขาสั้นเนี่ยคือขาลบอันนี้วิธีแรกครับซึ่งอุปกรณ์ที่มีขั้วจะเป็นมาตรฐานนี้หมดครับขายาวคือขาบวกแล้วก็ขาสั้นคือขาลบต่อมาถ้าขามันไม่เท่ากันมันจะมีขีดตรงนี้ ปึ๊บตรงนี้แปลว่ามันเป็นขาลบนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราตัดขาให้มันเท่ากันเราก็สามารถดูตัวนี้ได้ว่าขานี้เป็นขาลบซึ่ง C เนี่ยจำเป็นต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับตามวงจรเพราะถ้าใส่ไม่ถูกขั้วเนี่ย C เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้มันระเบิดง่ายนะมันก็จะมีเสียงดังแล้วก็มีไส้มันพุ่งออกมาก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับตัวนี้ มาดูตัวที่2เลยคือ ตระกูล diode นะครับก็จะมีขั้วเช่นกันตัวแรกก็จะเป็น ตัวนี้ ซึ่งเราลองสังเกต diode เนี่ย มันจะมีขีดนิดหนึ่งตรงปลายเห็นไหม โอเคไม่น่าเห็นเดี๋ยวผมเบิกอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้ ผมตั้งค่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะหน้าตาน่ากลัวหน่อยๆเนาะคราวนี้เรามาลองดู diode กันตัวนี้ ยุบ ชัดเจน ก็สังเกตว่า diode ที่มันมีขีดนะครับตามสัญลักษณ์มันเลยที่มีขีดแปลว่ามันเป็นตัวลบนะครับผมเป็น cathode mark ก็อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีขีดนิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นขีดของมัน เพราะฉะนั้นด้านไหนที่มีขีดเนี่ย ด้านนั้นมันจะเป็นด้านลบนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปก็คือ LED ของเรานั่นเอง ตัวนี้ ซึ่ง LED เราสังเกตว่าถ้าเรามองดูนะครับ ขายาวมันก็จะคือขาบวกส่วนขาสั้นมันก็จะคือขาลบนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันดูได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันจะมีบากนิดหนึ่ง ลองสังเกตนะครับว่า LED ตรงนี้มันจะมีบากนิดหนึ่ง ด้านที่มันมีบากเนี่ยมันก็จะเป็นด้านลบนะครับผม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือดูแนวเฉียงของมันนะครับ ตัวนี้ปึ๊บดันเข้าไป สังเกตว่าถ้ามันเฉียงไปด้านไหนนะครับผม มันก็คือด้านบวก อันนี้มันจะเฉียงไปด้าน ตัวนี้จะเฉียงไปด้านบวกนะครับ ก็คือขานี้ก็จะคือขาบวกนั่นเอง วิธีการดูขั้วของ LED เราก็จะดูได้ 3 อย่างแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตระกูล LED กับตระกูล diode เนี่ย เราต้องต่อให้ถูกขั้วถ้าอยากให้มันทำงานนะครับ เช่น ถ้า diode ต่อผิดขั้วมันก็จะเป็นเหมือนสายไฟที่ขาดสายไฟที่ไม่นำกระแสเลย แต่ถ้า LED ต่อผิดขั้วเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะครับผมต้องต่อถูกขั้วเท่านั้นถึงติด คราวนี้มาดูตัวสุดท้ายก็คือ LED SMD ตัวนี้ซึ่งขนาดมันเท่านี้แน่นอนว่าถ้าผมดูผ่านกล้องก็มองไม่เห็น เราก็จะเข้าไปที่กล้องจุลทรรศน์นะครับผม ครับสังเกตว่า LED แบบ SMD ประเภทนี้นะครับ ก็จะมีสีเขียวๆอยู่นะครับผม ซึ่งเขาจะเรียกว่า cathode mark เพราะฉะนั้นด้านไหนที่มีสีเขียวๆนะครับ มันก็จะเป็นด้านลบนั่นเอง ด้านที่ไม่มีสีเขียวๆก็จะเป็นด้านบวกนั่นเอง คราวนี้เราลองพลิกมันกลับมาดูปึ๊บ ลองดูข้างใต้มันก็ได้นะครับ ตัวนี้ เข้าไป เห็นไหม อันนี้คือด้านใต้ของ LED SMD นะครับ จะสังเกตว่ามันมีขีดออกมาทางขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือ cathode mark เหมือนกัน ด้านที่มีขีดก็คือด้านลบนั่นเอง ส่วนด้านที่ไม่มีขีดก็คือด้านบวกนั่นเองนะครับผมตัวนี้ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอีกคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆครับที่เราจะมาให้ทุกคนรู้จักกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับ ว่าแต่ละตัวมันมีการดูขั้วยังไงนะครับผมเพราะเวลาต่อเราจำเป็นต้องต่อให้ถูกขั้วนะไม่งั้นมันจะเกิดอันตรายได้นะครับ ตรงนี้ขอย้ำไว้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ Brainwave TV ทำอะไรเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือว่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับผม แล้วก็เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เห็นกันก่อนใครเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ Enjoy Coding ครับ